มะเขือ เขือคืนกรอบจ้ะ เขือคืนกรอบสุกเต็มต้นมันบ่มีผู้ใดกิน เขือคืนกรอบ พาย่างเลาะจ้ะ พาย่างเลาะมาเบิ่งบักมี่หน่วยใหญ่ หน่วยเตี้ยๆจ้ะ เกือบติดดิน บักมี่หรือขนุนนั่นล่ะค่ะ อันเดียวกันค่ะ ขนุน ขนุนหรือบักมี่ แม่ใหญ่ศรีอยากกินซุปบักมี่ พามาเบิ่งบักมี่จ้ะ อันนี้เป็นป่าเตยจ้ะ ป่าเตย เป็นต้นเตยที่เราปลูกไว้เฮ็ดขนมล่ะจ้ะ เฮ็ดขนมหรือว่าเอาไปต้มน้ำใบเตยเนาะจ้ะเนาะ อยู่บ้านจะมีปลูกไว้เนาะค่ะ ปลูกไว้ นี่เป็นเตย เตยหอมจ้ะ เป็นเตยหอมเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นเตยหอม มีหลายจ้ะ มีหลาย ปลูกไว้อยู่ในสวนเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เรียกว่าเตยหอมค่ะ เตยหอม ต้นเตยหอมจ้ะ อันนี้เป็นต้นผักกระโดนจ้ะ ผักกระโดนจ้ะ ต้นกระโดน ต้นใหญ่เติบเนาะจ้ะเนาะ อยู่ในสวนคือกันค่ะ อยู่ในสวนหน้าถนนนะ ต้นกระโดน นี่คือต้นกระโดนกินกับก้อยกุ้งอะ แซ่บแซ่บ มักคักค่ะ ยายมา เนาะค่ะ อันนี้กำลังแตกเนาะค่ะนะ กำลังแตกยอด ดอกกระโดน เอ้ย ต้น <laughs> ยอดกระโดนค่ะ บ่แม่นดอกกระโดน ยอดกระโดน ยอดกระโดน สวยๆ กระโดน กินกะแซ่บค่ะ ยอดกระโดนจ้ะ ยอดกระโดน ผักกระโดนบ้านเฮาอะจ้ะ ผักกระโดนบ้านเฮาล่ะจ้ะ อันนี้เป็นดอกเข็มป่าจ้ะ ดอกเข็มป่า ผู้ใดเคยเข้าป่าเข้าดงเนาะค่ะ สิฮู้ดีว่านี่คือดอกเข็มป่า แต่บางคนก็สิบ่ฮู้เนาะค่ะว่านี่คือดอกเข็มป่าค่ะ เอามาปลูกไว้ในบ้านเนาะจ้ะ กำลังออกดอกจ้ะ ดอกเข็มป่าจ้ะ ดอกเข็มป่า อันนี้เป็นดอกเข็มป่าเนาะค่ะเนาะ ดอกเข็ม ไม่ใช่ดอกเข็มแดง ถ้าเป็นดอกเข็มแดงๆ นั่นจะเป็นดอกเข็มที่เรามาปลูกนะคะ สวยงามประดับบ้านทั่วไป อันนี้เป็นดอกเข็มป่าจ้ะ ไผเคยเห็นบ่คะ ไผเคยเห็นบ่ นี่คือดอกเข็มป่านะคะ พามาเบิ่งดอกเข็มป่า กำลังออกดอกค่ะ กำลังออกช่อ ดอกเข็มป่าจ้ะ ดอกเข็มป่า ดอกเข็มป่าจ้า ต้นหัวเสือจ้ะ อันนี้อยู่บ้านเอิ้นว่าต้นหัวเสือเนาะค่ะ เป็นผักเอามากินกับก้อยกุ้งแซ่บแซ่บจ้ะ อันนี้ต้นหัวเสือค่ะ ต้นหัวเสือ บ้านอื่นเอิ้นหยังบ่ฮู้ค่ะ แต่ว่าบ้านนี้เอิ้นต้นหัวเสือค่ะ อันนี้ข่าเนาะจ้ะ กำลังแตก ออกข่า ต้นหัวเสือ อันนี้เป็นผักเนาะค่ะ เป็นผักใบเนาะ ผักกินใบเนาะค่ะเนาะ ต้นหัวเสือค่ะ ต้นหัวเสือ นี่ก็บักมี่อีกต้นหนึ่ง นี่หน่วยบักมี่ นี่อีหยัง <laughs> อันนี้บัดนี้มาเอิ้นหำบักมี่จ้ะ อันนี้หำบักมี่ อันนี้หน่วยบักมี่ อันนี้หำบักมี่ อันจะดอยจะแดนะ มันจะเอิ้นหำบักมี่เนาะจ้ะ อยู่แถวบ้าน เอิ้นหำบักมี่ เรียกว่าดอกตัวผู้เนาะจ้ะเนาะ ดอกตัวผู้นั่นล่ะ เอิ้นหำบักมี่ อันนี้หน่วยบักมี่ อันนี้หำบักมี่ หน่วยบักมี่ หำบักมี่